โอ้ยแม่งชิบหาย6 แต้ม6 แต้ม โอ้โห โอเคมันแม่นอย่างนี้วะได้แดงอีก อ้าว อ่อนจริงๆเลย โหแดงหลุมกลางรับอยู่อ่ะ ทองมา เอาวะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอ้โหไม่ถึงอ่ะ ได้ทีละเม็ด พี่ก็ไม่มา <laughs> เสร็จผม เฮ้ย แม่งทีละเม็ดไอ้เหี้ย พี่ไม่ให้ผมซ้อมอ่ะ เฮ้ย บางเลย เฮ้ย ไม่ถึงครับไม่ได้ดำครับ ไม่ใช้หน่อยเกิดขึ้น เฮ้ยได้ว่ะ เป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ยเปลี่ยนว่ะ19ผมเป็น7โอ้โหลังนุกหลังเหลืองว่ะ ดำโอ้โหพลิกไปพลิกมาครับ14พี่จะรีบไปไหนเราลงแล้ว โอ้โห ครับลูกสำคัญ ลูกสำคัญผิดเยอะ ดีไม่เข้านุก ลงเลยดำ นุกหลังน้ำเงินเอ้ย เฮ้ยต่อเลย ไม่ลงว่ะ โอ้โหเกือบกันดีอ่ะ วันนี้มีงานอะไรเหรอครับรถเยอะมากเลย
อ๋อพอดีกินเลี้ยงค่ะ
อ๋อ โอ้โหแรงไปอ่ะ เข้านกอยู่แล้ว เออจ่อเลย เออ เฮ้ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กแห้งเข้านุกตัวเองแล้วครับ หลังดำพอดีพลิกไปพลิกมาจริงๆ โอ้18สูสีดูดีครับ โอ้โหสามที่กินน้ำตาลโทษที7โอ้โห อะไรวะ มันจบได้ไง กันไม่ดี เฮ้ยจ่อแล้ว เออพอดีเลย ตั้งลูกครับ
ตั้งลูกครับตั้งลูก